สวัสดีค่ะ วันนี้คลีนิคเสื้อผ้าจะมา สาธิตวิธีสานกระดุมจีนนะคะ กระดุมจีนแบบนี้ค่ะ กระดุมจีนเหมือน ของโบราณเลยค่ะ กระดุมจีนถักมือค่ะ นี่ค่ะ เสื้อคอจีน กระดุมจีน เมื่อก่อนช่างทำเนี่ย ได้ออเดอร์เยอะมากนะคะ รับเย็บอย่างเดียวค่ะ กระดุม เนี่ยถักเม็ดหนึ่ง ทั้งเย็บทั้งถักแค่สายกระดุมนะคะ เย็บให้มันเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ เย็บเป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาถักให้มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยหนึ่งเส้นเนี่ย แล้วก็มาถักเป็นเม็ดกระดุมได้1 บาทนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็จะได้ประมาณ100 เม็ดอยู่ ในการสานนะคะ ช่วงนั้น รายได้ดีอยู่นะคะ แต่ตอนเนี้ยเงียบเหงามาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกระดุมนะคะ ว่าถักยังไง ก่อนชมคลิปการถักกระดุมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้คลีนิคเสื้อผ้าด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้ชมคลิปใหม่ๆจากคลีนิคเสื้อผ้าในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสานกันนะคะ เนี่ยค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งไว้ก่อน ไม่ถึงครึ่งก็เอาพับด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งสั้นนะคะ แต่ว่าเอาด้านยาวเนี้ยให้มันเหลือ ไว้ตัดห่วงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มถักเลยนะคะ เอาด้านสั้นขึ้นมา หมุนไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนมาอีกรอบนึง หมุนให้เป็นแบบเนี้ย แล้วก็หมุนมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะเห็นรูเล็กๆตรงนี้ไหม ไม่ให้มันเหมือนโบ แต่ว่ามันจะมีรูเล็กๆตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ รูเล็กๆตรงเนี้ย ช่องโหว่ ช่องโหว่ตรงเนี้ย เราก็ทำการเอาด้านที่ยาวอะค่ะ ยัดมานี่ ยัดเข้าไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ ยัดมารูข้างบนนี้ก่อน หลังจากนั้นก็เข้าไปในช่องนี้ค่ะ ช่องที่เหลือโหว่ๆเนี่ย แล้วก็ยัดมาตรงเนี้ย พวกนี้กระพริบตาไม่ได้นะคะ ผิด มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สานไว้ประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ พอเราสานไว้อย่างเงี้ย เราก็กลับด้านมาอีกด้านหนึ่ง ประมาณเนี้ย แล้วเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงเส้นนี้เส้นแรก เส้นตรงเนี้ย เส้นนี้เส้นแรก เส้นที่หนึ่ง ดึงมา จากตรงนู้นนะคะ ในระหว่างดึงนิ้วโป้กับนิ้วชี้เราล็อกไว้อย่างนี้นะคะ กดให้มันแน่น เพื่อที่หัวกระดุมจะได้แน่น เราดึงมาอย่างนี้ แล้วเราก็ไล่ไปเลยค่ะ แล้วก็กดไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นแถวนี้จะหลุดหมด ไล่มาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็ไล่ไปเนี่ย แล้วก็เห็นปุ่มนี้ไหมคะ แล้วก็หันมาอย่างเงี้ย เสร็จ แล้วก็ใช้เหล็กแหลมอะค่ะ ถ้าไม่เหล็กแหลมก็ใช้เข็มเย็บกระสอบข้าวอะค่ะ กดตรงนี้ไว้นะคะ กดตรงนี้ไว้ แล้วก็เอาเนี่ยดึง เพื่อที่จะให้เส้นเนี้ยมันเลื่อนไปนู่น เส้นนี้นะคะ เลื่อนไปนู่น ดึงไปนู่นค่ะ มันแน่น แล้วเราก็ดึง เส้นนี้ลงมา เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ย ลงมาข้างล่าง มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระดุมแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็เอาด้านเนี้ยตัด ด้านตรงเนี้ย เอาไว้ทำห่วง ฝั่งนี้เป็นห่วง ฝั่งนี้เป็นกระดุม เวลานั้นเราก็ไปเย็บติดกับตัวเสื้อก็จะได้คล้องกันอย่างเงี้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะคะ สมมติเอายีนอ่ะ ด้านสั้น ด้านยาว เย็บเส้นยาวสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายในการสาน แล้วเราค่อยตัดทิ้งเอา นี่ค่ะ เอาด้านยาวปล่อยไว้ ด้านสั้นมาอย่างนี้ แล้วก็พับด้านสั้นนะคะ หมุนมือไปอย่างนี้ ที่หนึ่ง เอาด้านสั้นอีก สอง เห็นช่องโหว่นี้ไหมคะ ช่องโหว่เนี้ย แล้วก็เอาด้านยาวมา ยัดเข้าไปตรงนี้ ตรงโหว่แรก พอได้โหว่แรกเสร็จ แล้วก็ยัดเข้าไป ช่อง เล็กๆ ตรงกลาง โผล่มานี่ พอโผล่มานี่ ก็ยัดมาตรงนี้ เนี่ย เอาจนเล็บฉีกเลยช่าง นี่นะคะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม สวยงาม หันกลับด้าน แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเส้นนี้เส้นแรก ดึงมาทางนี้ ดึงมาทางนี้นะคะ ดึงมาทางนี้ ดึงมาด้านขวา ดึง แต่ระหว่างดึงก็ใช้นิ้วโป้ แล้วก็นิ้วชี้ล็อกไว้ ล็อกไว้อย่างนี้นะคะ ดึง ดึงมาด้านขวา หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปขวา ผ้าไม่ต้องหมุนนะคะ หมุนแค่มือดึงผ้าเนี่ย มันก็จะเลื่อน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 ปึ๊บอย่างเงี้ย ดึงตัวนี้ไปแล้วก็ดึงลงมา ระหว่างดึงก็นิ้วโป้นี่ก็ล็อกไว้ด้วยนะคะ พอดึงลงมาได้ประมาณนี้ แล้วก็ดึงไปนี่ ค่ะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นเนี้ย เราก็ใช้เข็มเย็บกระสอบข้าว ดึงเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างเม็ดใหญ่นะคะ แค่สาธิตให้ดู แต่ถ้าเราจะเย็บทำเองเราก็เอาเล็กกว่านี้นะ อันนี้ใหญ่มาก ค่ะ ดึงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงตัวนี้ ก็จัดตกแต่ง ให้มันดูสวยงาม ติดก็หันตะเข็บได้ให้มันหันมาทางเดียวกัน เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ 1 บาท ทั้งเย็บทั้งสาน นี่ อีกสักเม็ดอ่ะ ตัวนี้นะคะ เส้นนี้ อันนี้เส้นสุดท้ายนะ พับครึ่งแล้วกัน เอาไว้กึ่งกลางนะคะ อันนี้พับให้ดูว่าครึ่ง เอาด้านขวา ด้านขวานะคะ พับมาเป็นโบ ใช้ด้านขวาอย่างเดียวก่อนนะ ม้วนเข้าหาเป็นโบ แล้วก็จะมีช่องโหว่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงกลางเนี่ย เราก็ใช้ด้านเนี้ย ด้านที่ปล่อยยาวเนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วตวัดไปด้านหลังจุดเนี้ย แล้วก็ยัดมานี่ แล้วก็ยัดไปนี่ แล้วก็มาตรงนี้ หัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ดึงไปประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากค่ะ แรกๆช่างก็ฝึกเป็นเกือบ50เส้น <laughs> ทำผิดทำถูก ถ้าเกิดว่าคลาดสายตาแป๊บหนึ่งนะคะ จะทำผิดทันทีค่ะ มันจะมีผู้ช่วยได้ก็คือให้เขาสานอย่างนี้ให้เรา แล้วเราก็อยู่แผนกดึง สานดึง เนี่ยค่ะ มีคนสานให้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ดึง เขาเรียกว่าสานเย็บสานดึง ก็คือเสร็จแล้ว เย็บสานดึง ก็คือได้1บาทต่อเม็ดเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้อาจจะขึ้นราคาก็ได้นะ ทำยากแล้ว ไม่มีใครทำแล้วด้วย นี่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะกระดุม ถ้าอยากทำเป็นหรือยังไงทักมาถามส่วนตัวได้นะคะ เข้าไปในเพจคลีนิคเสื้อผ้า กดทักเข้ามาถามได้เลยค่ะ จะมีเบอร์โทร มีลิงก์ไลน์ ลิงก์ Messenger ให้ทักคุยมาถามได้ นี่นะคะ เนี่ยค่ะคือกระดุมจีน โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้คลีนิคเสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วคลีนิคเสื้อผ้าจะมาแบ่งปันคลิปดีๆ การทำงานแบบ ง่ายบ้างไม่ง่ายบ้างตามสไตล์ของคลีนิคเสื้อผ้าให้ท่านได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้คลีนิคเสื้อผ้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ